สวัสดีนะครับ พามาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น revo สี่ประตูนะครับ จากชลบุรีนะครับ คันนี้ก็เป็นชุดโปรโมชั่นชุดใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตาร้ายร้าย อย่างฉัน แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉัน แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ แม้เส้นทางของเราต่างกัน แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคนที่มองเข้ามา จะว่าบ้า ว่าเพ้อ ไม่ค่อยเจียมที่หมายปองเธอ ก็ไม่เป็นไร ก็เพราะว่าฉันชอบเธอ ตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอก กลัวเธอ นั้นจะมาหลอกคนมันนอกอย่างฉัน สมมุติเอาหน้าว่าฝันเป็นจริง
รถบวมอย่างกระปี๊บเลยนี่ขนาดแดมแล้ว นะครับ เอ็กซ์ แน่นอนฝักกันเยอะ คันนี้เป็นชุดนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สองพันยี่สิบสอง สิบสอง นิ้ว X หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง X นะครับ คันนี้เปลี่ยนขยับมาเล่น สองพันสี่ร้อยจุดหนึ่ง ดี ว้า นะครับ sub สิบสอง X สามารถรับ Power Amp ได้ถึง สองพันสี่ร้อยจุดหนึ่ง ดี นะครับ ใครใช้ sub X ไว้อยู่ติด sub X อยู่ สามารถขยับมาเล่นรุ่น สองพันสี่ร้อยจุดหนึ่ง ดี ได้นะครับ ท่านจะได้เบสที่มีความรุนแรงมากกว่าเดิม นะครับ แล้วก็ Power Amp ขับเสียงกลาง X หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ แปด นิ้วนะครับ คู่หน้าแต่คันนี้ลูกค้าไม่อยากเปิดหน้าดอกนะครับ เพราะว่ารถบางรุ่นนั้นใส่ แปด นิ้วไม่ได้ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนไปใส่ตู้โมบายแทนนะครับ แล้วก็คู่หน้า นะครับ เลือกใช้เป็นของ อ่า แปดนิ้วอ่า หกจุดห้า นิ้วนะครับ Exarch แล้วก็ หกจุดห้า นิ้ว Exarch คู่หลัง นะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยชุดนี้ โอ้โหครับ มันแน่นอน นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม